ครับมื้อนี้เซียนตาขาวพามาหว่านฟอร์ดปลาขาวครับผม
ดึกเลย โอ้ไกลแล้ว
อยู่ที่ บึงปากขอดครับผม
ไปไปไทยมัน
พา เอฟ ซี มาหว่านปลาครับ
ปลามันมาทอนอยู่นี่
ฟอร์ดปลาครับผม
เออ
มื้อนี้มาลุ้นกันครับว่าเราสิหมานบ่ครับ
ก็ปลาโดมูนี้มันออกไปใส่มันอ่ะ
นี่
ที่ฉันบอกนะ
กูเห็นมันอยู่หนองซาซาเบียมตัวนึง
ตับตับ
เพิ่มทำไม
อืม
ได้สุดดีสุดเลยไม่ได้อยู่ด้านหลัง
พี่กับอีดีคิดว่าพี่หูหลัง บ่เหม็นดอกบ้าตัวดูตัวดูมันเบิดแล้ว
อยากได้อยากเสียนเครื่องอยู่นะ ดึกว่าปลาลูกคอกมูนั่น
เอาปลาซิวติ
มันอยู่สิพี่
บ้านแดงสุดเต็มเฮียพูดดิ
มันสร้างอยู่ในบ้าน
โอ้ยแต่มัน
เสียงผู้ใดยัง
มาโดดสร้างก็ได้ อยู่ในน้ำควันนี่บ่เลี้ยวดอก
แม่น โอ้มึงว่ามันสิยันในน้ำ
เอา
นี่แล้วมันยังสิเล่นดี
เคยเห็นมันลอยน้ำอยู่พี่บอก
ห่วยทำนี่มันแล่นเลยเหรอนี่น้ำทำนี่
บุ้มบาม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 
เจอกันอยู่บนแล้วบ้านนี่ โดดโดดโดดลงเนี้ยเลยเหรอ
ทำกุ้มกุ้มมามันดีเลยมัน
มีปลาวะ
มันอยู่เลยล่ะ
โอ้ยอยู่เลยไปแล้วครับ
มีอยู่ถ้าบ่รู้ว่าไป
อยากบอกเรื่องน้ำซ้ำนี่
ดี
เอาไปอยู่ดอกนี่คันได้เล่นนี่ตายดิ
อืม
เขาเจ้าถางป่ามาเบิ่งเราเหรอ
เป็นไงจ้าเราสับแล้วไหม
ถ้าตำรวจจะเล่นนี้เล่นมาท่านไข่เขาน้องมาเกี่ยว
มัดถอยเรือดูบัด
เรียนหนีตาย
ถอยเรือดู
ฮะ
ถอยเรือ
ถอยเรือ
อีเดียแมนบ่นี่
วางดาววะพี่
สดสด
เดี๋ยวนี่
ไปไป
แล้วก้อนยิงปวดแขนนอนอยู่คนคู่
ควายลงควายลง
ว่ามันตีผู้เดียวเหรียญอยู่ผู้เดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้
ว่าเด็กหน่อยว่าแม่นนะ
พอพอพอ
บ่ละเขานี่แล้วเลย
จอมยุทธเนาะ เนียง เสียง
มาดู
กรุกกรุกกรุก
มันคือฟันเฮียครับ
ปลาดู
แม่นบ่
ดี
นั่นเลย แจกโง่มากใช่ละ
ไม่ใช่บาทดู
วันโตปล่อยมือนั่นติบัด
สองตัวตัวเดียว
เงี้ยแท้ละตัวไร
อืม
มาดู เอาไปเลี้ยงเลี้ยงไหม
เอาแม่บ่ตายเลยเหรอแต่ว่าอย่าเอามาใส่น้ำขี้ตมตายแท้
พูดอ่ะมันขับเลย
หนวดมันขึ้นยาวเขาเถอะวะ เฮ้ย เริ่มเห็นเหี้ยไม่ ดึงจากสินมานะ เห็นดึงวะ
โอ้รุ่นนี้บ้านเอ็ดแม่บ้านถิ่มเด้นี่
ว่าเส้นเนี่ย
อืม
เอาไปเลี้ยงเลี้ยงไว้
นี่เนี่ยสมบัติบานมดตุ่ม
อืม
รุ่นนี้ละ
นั่น
โอ้หมูปลาขาวสวยด้วยนี่
หมูปลาสวยต้น
กำมัว
เนื้อ เต็มแหเลย
ขันเจ้าดึกมาทำเฮียงจะถือครับ
เนื้อ
บุ้มไว้แบบพายเรือมาไหม
หมูมันนะ
เอ็นเอ็น
อ่า
แสดงว่ามันมันโม่ขึ้นก่อน
อืม
<laughs>
ห่วยมันดีก็ไปลองซ่อนด้วยนี่ไหม
วันยกโซเด้อ
ลองซ่อนบนมือพูดหลายวันนี้เลย
อืม
เรียบร้อย ลงตุ่มเลย
มุดมาเนี่ย
อู้ออกซ้ำ ออกแล้ว
โดด
เฮ้ย
ออกไปสิ
ออกแล้ว
ตาดีป่ะเว้ย
บาดลงหมดไหมตุ้มตุ้ม
บ่ฮ้อนแดด
คันเหรอ
คันละ
ฮ้อนแดดนั่นไผเราอัด
ไปดิเลยนี่
เอาไหมอัด
ปลาเนาะพูดอ่ะ
โอ้นั่น
ปัดพุ่นน่ะ
แอง
ปลายังเลย
จะเปิด จะเปิดได้บ่ล่ะบาดเนี่ย
ก็ต้องเหี่ยลงคลองเลย
มาดูมาดู
<laughs>
เฮ้ย
มาดู
ก็ไม่เห็นมีทั้งหลัง
บูดหลาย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 
เพื่อนละหลายหลายหลาย
จับจอมไว้
ไปไป
จับอยู่จับอยู่
จับจอมไว้
เกี่ยวมันเลียนไปทั้งพุ่น
เดี๋ยวเขาก่อลำทุนเบา
ล็อกไว้จังไดวะนี่
หวานชุ่มกัน
โอ้ยหมุนวัด
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าเข้า
ไปยัง
ไปยัง
ไปหน่อย
พูดอะไรโอ้ปลาไหลดีวะ
<laughs>
ว่ามือนมาแต่เช้า
เนี่ยมือนะได้เช้าที่ไม่ต้องไปห้องได้เช้าแต่
เป็นอย่างนี้ได้แล้ว ส่วนว่าเรียกมาแต่เช้าแท้แหละ
ระวังดิ
เห็นบ่
ดิกลงไปดิก
เดี๋ยวเข้าห้อง
เฮ้ยเข้าห้อง
ไปเลย
นี่ยังบ้านนี่
เอ๊ะ
ตุ่มมาหันเอาปลาไหลลีตำเมียตึ้ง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 อยู่
เต็มหัวยังวะ
ยายขี้ตมขึ้นมาได้แหล่งเอาขี้ตมมามันตายเด้
พูดอ่ะปลาจะปลาวะ
มันต่ำมือเจ้
เปล่าเด้อ
เอาแห่เขาตัวนั้นมาเนาะ
พูดอ่ะ
เหียผมมันหลายเส้นเลย
อืม
นั่นหัวต่ำเลี้ยวหรอบ้านนี่
แห่เขาห้อง
มันตุ่มออกมาปวด
เห็นบ่
ตำอยู่ตุ่มของแกแม่ไหลดี
เอาแหฝึกมาเว้ย
เอาแหมาโผล่หัว
ว้ายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกแล้วป่าทางใส่
ตุ้มแม่แบบนี้
เดี๋ยวมาไงอยู่
นั่น
พูดไหม
เร็ว
โอ้ยไม่ได้ขอไปเอาเฮียเที่ยววัดดิ
เด็กเราอีเขา
เป็นยังว่าไหลดีเด้อปวดตำ
รถลง
คักก็บาดว่าหันอีก
ไปเอาแหผู้ใดมาอีกแหที่
แห่เขาห้องนี้
ของพี่อ่ะ
ที่
พี่เก่าล่ะ เอาไปไล่ๆมันเอาไว้ป่าบึง
เดี๋ยว
ตูดมันตูดไม้เลยนะ
ตุ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันดันออกมาไหม
บอกมันตุ่มไม่ได้พูดอ่ะอ้างฟังอยู่
ก็ไม่เห็นหมองล็อกเดียวกันล็อกใส่ตัวนี้หน่อย
ยอดเสียง
ต้นใหญ่เหรอต้นความเท่านั่นนั่นขึ้น
มันดันออกมาไหมเดี๋ยว
ปลามันไหลอ่ะ
เออ
ขวดตุ้มโตตัวมัน
บาดไฟเลี้ยงพี่รู้เนาะ
โอ้บาดมาไหมบาด
เพื่อนอะ
บ่ไฟเลี้ยงพี่รู้มันย้อนเสียงโทรศัพท์
กอดแหมกอดอุ้มเลย
ปลาน้อยบ่กล้ากอดเลย
กอดก็จะผู้สาวอ่ะ
กอดอุ้มไปเลย
ปลามันลูกลูกเป้าลูกเป้าลูกเป้าไม่ปลาไหม
อืม
ใกล้ลีได้ปุ่น
ยกขึ้นไว้บ่ล่ะ
ตุ่มแล้วเดี๋ยวปะ
ง่ายบีเฮียวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อ
มาหนังตึงวะหนังขี้ตมหนังเอียง
ไปลงเห็นน้ำแอดไป เร็ว
ต้ม
หนักแม่น
เถียมพ่อยาให้สุด
ว่าคือวานพ่อได้กินเลี้ยงก็สักถือของผมเลี้ยง
ไม่พูดอะขึ้นมาอีเมีย หลายดีนะพี่มาได้มาเล่นดิ
เห็นบ่
เออคุณ
บ่ล่ะ
โอ
พูด้อะ
ขโมยขวด
ว้า ปาด
บ่ล่างดิ
ล่างเหรอ
มาจุ่มขี้ตมก่อนน่ะจุ่มน้ำก่อน
จุ่มจุ่มกัน จุ่มจุ่มเลย
ถ้าออกไปก็บ่หน่อย
โอ้บ่หน่อยเราตุ่มบ่ได้
<laughs>
มันดันออกมาเต็มหัวมา
เออ
เออมันก็
ว้าดูพูด
ต้องไปหาลองเด็กซ่อน
<laughs>
เด็ก
มามา